โอ้ มาทับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
ฮะ
พ้อกันครับทีมงานเซียน Story ครับผมมื้อนี้
เอาก่อน
พิกัดวันนี้อยู่ที่บ้านแขม ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้
ฮะ
เติมพลังก่อนออกล่าครับผม
ไปตอนบ่ายนี่ เพิ่นบ่ายกันนี่เลยล่ะ
เซียนตั้งครับ พอเงา
ครับ ปูแล้วก็ดิกเลยไปเลย
ลูกสมุนท็อป
ไปเลยมัน
ป้าสมมันจะไปวัดปูก็เลยว่า โอ้ย เราอยาก
เซียนเบลขี้โพ เซียนยันกับขี้โพเหมือนกัน เติมพลังก่อนออกล่าครับ
มาแล้วพี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเอากุ้ง เดี๋ยวสิลงเอง
เอาจริงป่ะ
บ่ ลงถืออันนี้ไง ถืออีหยังก่อน ถือกอง
เด้ ผู้บริหาร
อย่า ป้าเขาสิเหมือนสา
อย่า เดี๋ยวมันต้องนับ
คันไข่บ่ทาย ไข่บ่ทายกล้องก็บ่เลิกเด้ เนี่ย เห็นว่าถือกล้อง เอา
แน่
แน่ หาว่ายิ้มแล้วสิไปหากุ้ง พอแล้วมั้งลูกพี่
กลัวแต่มันยาวมาถึงกลัวแต่ผู้
โอ้ ไปเอาสตอมากิน
เอาไว้ก่อนครับ
กินเมื่อคืนกินข้าวจนลงบ่ได้เนาะ
ลงมาผิดเนี่ย นอนฟัง
โอ้ ไปก็ฮู้ว่าเพิ่นอันนี้ เพิ่นแก้ขี้เหล็กเนาะ เห็นบักกะนี่ เห็นบักตั้งถ่ายรูปลง บ่ได้ว่าอันนี้เด้
สวัสดีครับพ่อเนาะเขา
นี่เป๊ก
เอาเป๊กก่อน ไอ้เป๊กหนึ่งเร็วๆ
แดกให้ตายไปเลยเฮีย
อย่าว่ากันแนวนั้น พอดี เอาเป๊กก่อนเป๊กหนึ่ง
ผสมต้องเอาเสือเข้าไปเสร็จ
ตามมาทำไม
หอดไม้แล้วครับ บ่อที่เราจะช้อนกุ้งวันนี้ กุ้งฝอยครับ หนูเค้กช้อนไหม หนูเค้กลงน้ำไหม
ล่น
โอ้ย ลงไม่ได้หรอก น้ำลึก
หนูลงแค่ขีดขีดนี้
มาแล้ว ให้เซียนยาวลงดีกว่า เซียนยาวมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
เซียนยาว เซียนตัง
สวัสดีครับ กับการไลฟ์สดเป็นครั้งแรกที่มาอยู่บ้าน
โปรดักชั่นว่าแล้ว มันบ่พร้อมเนาะ
นั่นบ่พร้อมแล้ว กำลังเลือกอยู่ มา สอนกุ้งครับ
เซียนของเขาไปถ่ายอยู่พุ่นเลย
สวัสดีท่านผู้ชมที่เอาออกย่างงานเราเนี่ย โอ้นั่น เออ เอากระตาไปรัดเขาเลยท่านคุณ
เอาไป
สวัสดีท่านผู้ชมที่เขาหรือมันลนหลาม
เอาขาแตะแตะแค่ติด
ถ่ายลงไปได้เล่นตรงนั้น
เดี๋ยวกำลังสอนอยู่ ไปอะ
ไปครับ บ่จมมนต์แน่บ่ มีคาถาบ่
บ่ย่นอันนี้บ่
คาถาว่า
ระดับภาษาลงทั้งสองคนเลยบ่ต้อง ขึ้นมาแล้วก็ถอนลูกงอไว้ที่หันนานๆมาเด้อ
เฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าม่วงมาตัวม่วงมาบ่เสือ
บอกเอ้ยเรามารายงานตัวหาไอ้ด่วน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาตามผลงานนะก่อน
สายแน่นอยู่คือเก่าครับยังอยู่คือเก่าครับโอ้ยฟังสาพันเนี่ยบ่เหมาะกับน้ำหนักเจ้าของเลย
มาดูผลงานครับ
พอคิวต้องเดินไปนู่นลูกมาเดินข้างบนแล้วจะมากับอานะ ตะกี้ลงไปเลยไอ้นี่ป้าเร็วลูกไปแน่บนรถกลับกล้อง
ขอเนี่ยมันโอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ ทีมงานนี่รับประกันเลย ตอนจะได้จะให้ได้บอกข้าวน้ำ
เขาสอนตอนนั้นน่ะสองเปิดกันนะเนี่ยระดับเซียนก็ลงเนาะมื้อนี้ภาษางมาบ่
วันนี้กำลังตื่น
ยาวเอวอ่อน
มาสายจะเนี่ยพี่มองสนามบอลเขาพี่เอ้ยลูกเดี๋ยวเราตกเก๊ก
ให้กูถือกระตาข่อย
พ่อเดินทางเอาไว้นี่นะ
นิดหน่อยบ่
อ๋อลูกประดินขึ้นหลายเถอะวะ
เออ
เอาขึ้นมาฟังพี่ทิศ
ยาวขึ้นได้ไอ้สระลงมันก่อนลูกก็นี่นั่น
น้ำมันลึกน้ำมันลึกเดี๋ยวตกไปเปียก
อ้าวพ่อบอกว่าให้เล่นขอบขอบ
ไปเล่นน้ำเลย โดดลงไปเนี่ยเนี่ยลงไปเนี่ย
แค่ขอบขอบ
เออลึกๆก็ลงไปเล่นเลย
ไปเลย แล้วแต่เธอเลย
เอาให้เปียกเลยลูกไป
เออ
ไม่เอาแค่ให้เปียกขา
อ๋อคือมี
ไปขากันมานี่มาลงมานี่เอา
พ่อเล่นสระน้ำเลยนะถ้าเล่นอันนี้เสร็จ
โอ้ย
สระน้ำไม่มีเล่น
มาตั้ง
เอาพ่อ
ตั้ง
มี
ไป มันมีแต่ปลานิ่นน้อยจะไหนก็จะไปหมกบอก
สระน้ำ
รอบแรกถือตะลุกวะนิน
ลูกปลานิ่นรอบสองก็ลูกปลานิ่นคือเก่า
พ่อแล้วหนูไปเล่นสระน้ำต่อนะ
เขาบอกให้
พี่เลยจับข้างก็ได้
ผู้จัดการครับผู้จัดการส่วนตัวครับคือสามารถจะพอเจ้าผู้จัดการครับผู้จัดการนก
ข้างเอา
รุ่นนี้สูผมมีถอยครับ40รุ่มหนึ่ง
งานซ้ำนี่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังกินเซียน
งาน
เนี่ยก็ปีนที่ล่ะเออ
มีแต่ลูกปลานิ่นเด้อมานี่ไปอีกรอบสองครับ
เมื่อกี้ป้ายังกระโดดป้าจีนบ่มึงป้าอีศพ
ป้านี่นิ่น
โอ้ยป้าดีนเอามองมาใส่รถมองที่ยาวอ่ะมอง8เส้นอยู่หลังรถอ่ะบอกให้เอามาบ่เสือ
ไปทางไหนไล่มันบอกว่านี่
มันเลือกได้ไปบ่เป็นเลยตัวหัวเลยนั่นเลือกไปบ่ได้
ท่วมหัวเลยไปบ่ได้เลย จบแล้ว เออ ยกเลิกบ่ได้
เอาแล้วเซียน
คนสุดท้ายก็เบิ่งแหละครับ
สาข่อยกุ้งหลาย
หลับเด้อ เอาอีกแล้วเนาะ บัดนี้พอเอ้ย
ไม่ได้ไปก่อก็ตะกุนยามบ่าย เด็กๆ กินตัวถ้วยบางไงหนึ่ง
พี่สายจะสอนมันบ่
เออ
นั่นนี่เหรอ
เปลี่ยนไม้บ่
เปลี่ยนไม้บ่
ไปใส่ ไปใส่
สายจะสอน
ไปบ่ได้แล้ว
ใส่สอนอยู่ใส่
นี่ใกล้ๆ โอ้ย สายจะสอนนี่กุ้งหลายเนี่ย
ต้องไปไกลๆ เฮือนหมอ หมอจะได้เที่ยวกิน
ลงมาบ้านยังไงเพื่อน
มันบ่ได้เด้ มีแต่ลูกมันจะ
ปลานิลนะ มองอยู่ไสมอง ผมมีมองอีก
ไปเบิ่ง
เออ สอนปลา เห็นเขาสอนปลากันอยู่
ลากซ้ำนี่ก็มีแต่ลูกมันเที่ยวอยู่
โอ้ สรุปแล้วบ่ได้ครับ วันนี้มีแต่ลูกปลานิล
ตัวนะ
ปลาสลิด โอ้ ต่อก็บ้านดอกซิด
มื้อนี้ไปชัยภูมิครับ
ในถังเต็มอยู่ ในถังมีหอดปลาต้องอยู่ตัว ไป เมากุ้งก็ต้องได้กินกุ้งไหมครับ มากป่ะ บ่มีคำว่ายอมแพ้ครับ
ไป อันไหนก่อน
แหมาแล้ว ไอ้ อ้าว มื้อนี้หว่านแหแตกดีขนาดเลยว่ะ
พ่อใหญ่ขมวนบ่
ไฟขึ้นที่เงา
เออ ได้เลยบ่ตั้ง
ไฟขึ้น ไฟขึ้น ให้ทิศเงาไปก้ม ลงมาเล่นอีกก็ได้นี่ หนูเค้ก เล่นอยู่ตรงนั้นล่ะ เล่นอยู่ตรงนั้น เออ ก็เล่นตรงนั้นก่อน
ไฟลูกแห
บอบอบอ ไฟต่ำ
อันนี้มันถ่ายทำครับ ลงช่อง
ไฟต่ำ ไฟต่ำครับ
เซียน Story นะครับ โปรดักชั่นครับ
เอ้ย ว่าแต่ปลาคอใหญ่หามาขวดยังวะ
ว้า
ว่ามันจะกินเหล้าไฟเลยอันเช้าอยู่นี่
สิเจ้าเร็ว
โอ้ย ผุ่นไฟแตกบึ้นๆ เลยว่ะ มาซุ่มได้บ่วะ ไอ้ซุ่มได้อยู่นี่
ซุ่มได้
ไล่สดซุ่มได้ เพิ่งฮู้ได้นี่ว่าไล่สดซุ่มได้ สายไฟ โอ้ย หุงจนหมดสา
อย่ายอมแพ้ครับ ระดับเซียน Story สิยอมแพ้ได้เนาะ
เออ
เซียนเค้กถอยขึ้นมา เซียนเค้ก
จากว่าจะไม่มีไฟได้ไปก่อไฟไว้ด้วยบุญ
มุดจมน้ำหมดเนาะ
สวัสดีครับพี่ละม่อมครับ สวัสดีครับคุณยายสำ
ป้ายัง
รวย
นี่คือปลาคอหน่อย ปลาก็บอก
พ่อ ขอถอดกางเกง
ไม่ได้ ไม่ได้ มัน
เราก็หาเรื่องเปียกก็แช่ไปเลยสิเจ๊
แช่ไปเลย แช่ไปเลย แช่ไปเลย
เออ ลงไปเลย
แช่เล่นไปเลยลูก
แล้วก็กลับไปอาบน้ำเหมือนเดิมนั่นเอง
หนูก็เล่นสระน้ำ
เออ แช่เล่นไปเลยเซียน แช่เล่นไปเลย
พ่อ หนูขอเล่นสระน้ำ
เล่นนี้ก่อน
พ่อ และหนูขอเล่นสระน้ำได้ไหม
โอเค โอเค
ไปให้ลุงพุ่น ใส่ละคือไฟแตกจาก
เย้
เปียก เขาถามเบิ่ง เขาก็ถามเบิ่ง สวัสดีเพื่อนปุ้ยจ้า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไรอ่ะ
ป้ามันสิตอด
เรานั่นแหละตัวไร
อะไรอะไรอะไรตัวอะไรอ้วนก็อ้วน
มันบ่แม่นป้าในกระทะคือสาเสี้ยนเถียงนะเว้ย
อย่าได้ตั้งอยู่ในกระทะเนี่ยนั่น นี่นี่
นี่มองมาแล้วว่างไว้คางครับเซียน เอาเจอแล้วครับ
เอาละมาดิ
เอาแล้วเอาแล้วฮึบโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงไปเรียบร้อยเลย
โอ้ยอยากถือโกโปรไปถ่ายได้ว่ะ
จีดีตีน้ำปั๊บปั๊บปั๊บว่าจะเป็ดหน่อยเล่นน้ำ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ขึ้นมาที่นี่นาทีประมาณ3 โลครึ่ง
เซียนเค้กถอยขึ้นมาเซียนเค้ก เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เชฟหมู
ใจสีขาดก้อนเหยียบจมขี้ตมไว้
วันนี้เราขึ้นมาสิล่ะ
คนพันแหครับพันเนี่ย
พันแหโจมขึ้นเลย
มันถือจะตัว
ในกระทะอีกแล้วในกระทะจะได้สายใจเนี่ยอีพอเอ้ยมึงมาเบิ่งไปอย่าง
ถ่วมหัว
น้ำท่วมหัวถามว่าจะจับป้าใหญ่
หัวมันพันแห้งโห
ป้ายังอ่ะ
ปลานินเหมือนปลานินตัวหนึงครับ
ตัวนี้มันต้องกระโดดมาหันย่านตั้ง
เอาหมองมาใส่ดีกว่าเซียนแล้วก็ไล่แล้วก็วานแหไล่ดีกว่านี่
ม่วง
ปลาหน่อย
นี่หน่อย
ใส่มาแล้วครับป้านิ่นครับ
โอ้ระดับเซียนยาวเนาะผิดพลาดเลยเนาะ
โอ้ยาวเนาะ
ปวดท้องว่ะ
คัดเจ้าได้ปลาแล้วอย่าสิลืมปูปลาปล่อย
แต้มแรกครับ แต้มแรก
กัดดามันเลย
มาแล้วครับ
รอชมแต้มต่อไป ไปแล้วครับ
น่าเห็นบ่
เริ่มแผ่นสามครับ
โอ้
มองคือของเลยเซียน
แค่ที่สิกดของบนก่อนเอามาถืองานมันก็ปลดยาก
เอาครับตอนนี้แผนที่สามของเราเซียนแผนที่สามของเราเซียนครับผม
อย่างมันก็เป็นอย่าง
เป็นแล้วมันลอย
คายมันกับด่านตัวมันตัวข้างล่างนี่
บ่เนี่ย
ไม่ได้แล้วก็มาหาหนูได้ไหมอ่ะ
มันวางกันอยู่จะได้
ผ่านเลยถึงอย่าง
รอชมผลงานนะครับ จะผิดหวังหรือว่าไม่ผิดหวังก็อยู่ที่สองเซียนเขานะครับ พอยาวกับพันตั้งทีมงานพันลวง ฝากถึงพันลวงนะเด้อเดี๋ยวเบิ้งคลิปแล้วก็มาได้แล้วเด้อครับเด้อไปสายก่อตั้ง
หนองบัว
หนองบัวเด้อฝากถึงพันลวงหนองบัวนะครับเด้อบ่มีคนถืออันนี้เลยถือปืนเลยเสมอนี่รอชมผลงานครับผม
มันท้องเร็วผมว่าว่ะ
บ่ ตัวมันใหญ่ดิ
ตัวมัน
เวลาอันนี้มันร้องเพลงนะ
โอ้
มันท้องเร็วเลย มันจะประกอบ
มันจะลงมาอย่างน้อยอาจารย์เลย
กูไปวันนั้นกูทางเอาทางเอาอยู่ มันได้ทุกส่วนเนาะ แต่หน้ามันเฒ่าอยู่
ขาดทุกตัวเลยม่วง ถ้ากันถือม่วงก็บ่ผิด
มันต่ำซื้อรุดแล้ว จะเรียกทำไมเนี่ย
ยังไม่กันอยู่เลยอ่ะ
ไปเดินกลับไปเลย
ปลดเอาแม่
ปลดเอาแม่เซียน
เดี๋ยวมันพัน
เซียนยาว ปลดไหมครับ
ปลดแล้วก็ปล่อยไว้คือเก่าเลย ไปงาน ไปงาน
ลอยมากลางเลยที ดูได้กินอยู่หรอครับ ไปครับ ไปหาเฮ็ดกับข้าวเช้ากิน ไปพี่น้องไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับเด้อ ช่องเซียน Story ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ช่วยรับชมนะครับผม กดไลค์ให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ